สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับยายมากินอะไรนะยาย
มะปรางมะปรางเปรี้ยว
มะปรางนะครับ กับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มอะไร
อืม น้ำจิ้ม
น้ำพริกหวาน
พริกหวาน ใส่ ขิงด้วยตำใส่ขิงใส่กระเทียม
ใช่ครับ
ใส่พริก
จัดหนึ่งถาดเต็มๆนะครับวันนี้
ใส่ปลาร้าด้วย
ทุกอย่าง
แซ่บมากกินด้วยกันเร็ว หลานหลาน
จัดเลยครับ ไม่รอแล้ว เมื่อวานก็กินมะขามมะขามไปแล้วทุกคน วันนี้จัดอันนี้อีก <laughs> เปรี้ยวทุกวันเลย
โรคโควิดมันจะได้มันกลัวของเปรี้ยว
ปิดเลย
นี่กินนี่มันหวานมันค่อย
มาครับทุกคนมากินด้วยกัน อะไรนะ ยาย ลืมอีกแล้ว
มะปราง
มะปราง เปรี้ยวครับ กินด้วยกันครับ
มะปรางอ่อนทำน้ำจิ้ม
อืม อืม
หลานคนคนกาฬสินธุ์เลยชอบกินข้าวคั่ว พ่อเขาอยู่กาฬสินธุ์ อืม แบบ
ยายกับผมชอบของเปรี้ยวแล้วไงทุกคน ชอบอยู่แล้วอ่ะ สุดยอด มากินด้วยกันครับ อืม
น้ำจิ้มยังอร่อยเลย
อืมแซ่บ
อืม
อืมเฮ้ย คำโต
หวาน
ใช่
เปรี้ยว อืม
อือหือ
อืม
ห่อนเหรอ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับเพราะว่า ผมถ่ายหน้าบ้านเลยได้ยินเสียงรถ แซ่บมากทุกคน
มันร้อนด้วย
ใช่
อากาศร้อน
ต้องกินแบบนี้แหละ
อืม
ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคนเพราะว่าผมไปโรงเรียนครับไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็พยายามทำคลิปให้ดูนะครับ
เดี๋ยววันหลังกวนนมฟักให้ดู
ขนมปักเหรอ
อืม
ยายทำเองใช่ไหม
เอง
อืม เด็ดจริงๆ
สุดยอดเลย
วันนี้ผมชวนเพื่อนผมละไม่มีใครมาสักคนเลย ผมเลยชวนยายถ่ายเลย
ยายชวนเอง
ใช่ อืม โหเหงื่อแตกอ่ะ คำโตๆ นี่ครับทุกคน อันนี้ยายหั่นยังไงบ้างเนี่ย
หั่นพาเนี่ย
หั่นผ่าแล้วก็แบบเป็นซี่ๆครับทุกคน
อืม ซอยซอยม่วง
ใช่ รถนี่ก็เสียงดังจังเลย อืม ครับ จี๊ดจ๊าด แต่มันไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะทุกคนเพราะว่าแบบ เป็นพันธุ์อันนี้พันธุ์อะไรยาย
ลำยุง
ใช่ เดี๋ยวก็อร่อย เป็นไรเนี่ย อืม เผ็ดเหรอ พักไหม กินของเปรี้ยวอีกแล้ว อือ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะทุกคน
บ้านติดถนน
ใช่ อือหือ
มาเที่ยวกินมะปรางด้วยด้วยกันนะ
ใช่ไหม
มากินกับยาย
ถ้าเข้ามาจริงๆอ่ะ
ยายทำน้ำจิ้มอร่อยเนี่ย
เหรอ ถ้าเข้ามาจริงๆอ่ะ
อืม ได้
<laughs> เอฟ ซี บุกบ้านอะไรเงี้ย
มาเลย
นะ ยายต้อนรับใช่ไหม
ยายจะทำให้กิน
อืม มาครับมากินด้วยกัน มะปรางเปรี้ยวๆ น้ำจิ้มค่อนข้างเผ็ดทุกคนวันนี้ แต่ก็อร่อย เป็นยังไง เผ็ดเหรอ
ทั้งเผ็ดทั้งส้ม เผ็ดกับเผ็ดส้มกับส้ม
<laughs>
แกะแต่ก็ลำดิ
ใช่
เอาเลย โอ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วอร่อย
จี๊ดจัด น้ำตาปูเลย
อืม มันมันบ่ค่อยหวานนะจิ้มเอาหวานหวานนี่หน่อย ไม่ให้ผสม
ทำเองนะ ทำเองนะ
แต่ว่าใส่หวานมันบ่ส้มซะเลย
เหรอ อืม สุดยอด
เจ้าหนูนี่เหรอ
ฮะอืม เขาจ้อนอ่ะ ทำยังทำยัง
น้ำตาลมัน ยังบ่ไหนน้ำตาลยังบ่ไหน
บละลาย
อืมมันบ่ละลาย อืม อืม
เอ้ย อันนี้ใส่ขิงเนี่ยมันก็
เอง แซ่บ
อืม
พอดีเมาเวียนหัว ไม่ค่อยดีเลยบอกชวนหลายกินสารกินของเปรี้ยวๆ
อร่อย
อืม ชุ่ม
เด็ดจริงๆ โอ้เผ็ดอ่ะ
อืม อืม อ่า
เป็นพวงเลยเนี่ย ยายไปสอยมาเมื่อเช้าครับทุกคน โอ้ อืม สุดยอดจริงๆ
อืม
เป็นไร
ส้ม เผ็ด
เนี่ยทุกคน อย่างนี้เลย หั่นเป็นซีกเลยอ่ะ ครึ่งลูก เพราะว่ากินแบบเป็นลูกไม่ได้มันมีเม็ดทุกคน อืม นะครับทุกคนต่อ เมื่อกี้ไปกระดกน้ำมา เผ็ดเกิน อื้อหือ เอ้ย ส้มก่อน
ส้มส้มบ่เยอะ
ลองกินแบบ กินแบบเพียวๆด้วย
ลำเดีย สะใจดิ
สะใจได้แต่ บ้านผมออกแล้วทุกคน ช่วงนี้กำลังออกเลย มะปราง แม่งก็
มะผางบ้านคนเหนือเขาห้องมะผาง
เออ
คนไทยเขาเรียกมะปราง
โอ้ย มันเปรี้ยวอ่ะทุกคนเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดแต่ก็อร่อย นะตุ้ยได้ คำใหญ่ๆ อืม
อืม อ้าวมากินมะพร้าวตรงกันเด้อ
เฮ้ย บรรยากาศแบบนี้กินของเปรี้ยวๆก็ สว่างเลยทุกคน วูบวับ <laughs> ขออภัยเสียงรถนะครับเสียงดังหน่อย
อืม มากินเต็มกันเด้อ ฮุบ
ส้มจี๊ด
อืม ยายจะพอเลย
หั่นให้หน่อยสิ ยายพอแล้วหั่นให้ผมหน่อย โอ้ย เหงื่อแตกอ่ะทุกคนเผ็ดไม่เผ็ดอ่ะ มันเผ็ดแบบเผ็ดเปรี้ยว พอละ
พอแล้วก็
อืม มันเยอะ
ว้ายายพอละ ส้ม
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวให้คนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เหลือๆนี่ก็เอาไปให้ญาติกินครับ